ครับ คลิปนี้เนี่ยจะมาดู ฟังก์ชัน การใช้งานของ ตัวมิเตอร์นะครับ METRAHIT ISO AERO นะครับ มิเตอร์ตัวนี้นี่มีคุณสมบัติ <coughs> ในการวัดเรื่องของ <coughs> ความต้านทานฉนวนนะครับ ซึ่งก่อนใช้งานเนี่ย นะครับ เราต้องทำการกดปุ่ม on off อันนี้ค้างไว้นะครับ เพื่อเปิดเครื่องนะฮะ เราก็จะเห็นหน้าจอที่แสดงตัวเลขแล้วก็เป็น analog bar graph นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าจะมีคำว่า ไอ เอส โอ ห้าร้อย โวลต์นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยว เป็นฟังก์ชัน test ฉนวนเราจะไปพูดในคลิปถัดไป ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดู การใช้เครื่องเบื้องต้นนะครับ กับฟังก์ชันที่เป็นมัลติมิเตอร์นะครับ ตัวปุ่ม นะครับ หมุนตัวนี้นะครับ จะเป็นการปรับไปเพื่อ เลือก ฟังก์ชันการวัดตั้งแต่นะครับ ฟังก์ชันนี้ ฟังก์ชันแรกทางซ้ายมือวัดฉนวน นะครับ ฟังก์ชันถัดมาเป็นวัดแรงดันกระแสสลับ ฟังก์ชัน ถัดมาเป็น แรงดันกระแสตรงนะครับ ตรงกึ่งกลางเป็นวัดความต้านทาน ทางขวานะครับเป็น continuity นะครับ ถัดมาเป็น temp นะครับ วัด capacitance นะครับ วัดแอมป์กระแสตรง วัดแอมป์กระแสสลับ นะครับ ฟังก์ชันก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ คราวนี้มาดูนะครับว่า ตัวเครื่องเนี่ยจะมีเรื่องของ protection ที่ socket นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย เราอยู่ที่ฟังก์ชันที่เป็นแอมป์นะครับ เราจะเห็นตัว แผ่นสีแดงด้านในนะฮะ ชัดๆ ดูชัดๆ เห็นไหมฮะ แผ่นสีแดงด้านในเนี่ย จะบล็อก นะครับ ช่องที่เป็นโวลต์นะฮะ ช่องนี้ นะครับ จะให้ใช้ช่อง common กับช่องที่เป็นแอมป์ นะครับ ดูนะฮะ คราวนี้เนี่ยผมจะลองเปลี่ยนจากแอมป์ไปเป็น โวลต์นะครับ ไอตัวแผ่นกั้นสีแดงจะย้ายมาอยู่ขวาสุด จะให้เราเสียบสายวัดได้ที่ common กับโวลต์โอห์มเท่านั้นนะครับ ลองมาดูนะครับว่า ถ้าเราเสียบสาย <coughs> คาไว้ นะครับ ตอนนี้เนี่ยเรา วัด โวลต์นะฮะ เราก็เสียบสายสีดำเข้าไปที่ common แล้วเราก็เสียบสายสีแดงเข้ามาที่โวลต์โอห์มนะฮะ อยู่ที่โวลต์นะครับ ตอนนี้เราก็จะปรับไปที่แอมป์ ลองปรับดู จะปรับไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวปิดกั้นนี้กั้นอยู่ นะครับ หมุนไปไม่ได้ครับ มันไม่ยอมให้หมุน จะหมุนได้ก็ต่อเมื่อเราดึงสายนี้ออกนะครับ เห็นไหมฮะ พอเราดึงสายออกปั๊บ หมุนได้ทันทีเลยนะฮะ เสร็จแล้วเราก็เสียบสายวัดเข้าไปที่ช่อง Common นะครับ กับแอม เห็นไหมครับ คราวนี้เราจะหมุนกลับไปที่เอ่อ เราจะหมุนกลับไปที่โวลต์กับโอห์มในขณะที่สายยังคาอยู่เนี่ยได้ไหม ลองดูนะฮะ ไม่ได้นะครับ หมุนไม่ไปนะฮะ ไม่ไปไม่ยอมหมุนจนกว่าเราจะดึงสายออกเห็นไหมครับ พอเราดึงสายออกปั๊บหมุนได้ทันทีนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวมัลติมิเตอร์ของ Gossen METRAWATT รุ่น METRAHIT ISO AERO นี้ จะมีระบบ นะครับ ป้องกันการเสียบสายผิด ในแต่ละฟังก์ชันนะครับ ป้องกันไม่ให้มิเตอร์เนี่ยมีความเสียหายเกิดขึ้น นะฮะ ป้องกันความผิดพลาดจากการใช้งาน ซึ่งแน่นอนครับมัลติมิเตอร์ตัวนี้นี่มูลค่า สูงพอสมควรนะครับ เพราะว่ามีความละเอียดแล้วก็มีฟังก์ชันการวัดที่ ซับซ้อนกว่ามิเตอร์ทั่วๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การใช้งานฟังก์ชันต่างๆก็คงจะ มีเท่านี้